สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของเราทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพระนะครับ เป็นวันพระ แอดมินก็ได้มา จุดธูปไหว้พระนะครับ จุดธูปไหว้พระ แต่มื้อนี้แอดมินก็ ไหว้ ในลานแน่ ไหว้ ภูมิเจ้าที่แน่นะครับ ซึ่งก็เป็นปกติทุกวันพระนะครับ แอดมินก็สิไหว้ทุกทุกวันพระ อันนี้ไหว้ ภูมิเจ้าที่ไหว้ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ส่วนด้านนอกนะครับ อยู่ด้านนอก ส่วนอยู่ด้านนอกนี่ก็สิไหว้ พระพิฆเนศวรหรือว่าแม่นางกวักนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ ที่ไหว้อยู่ ด้านนอกที่ไหว้พ่อพิฆเนศหรือว่าพ่อพิฆเนศวร ก็สิบ่ได้ ไหว้น้ำแดงนะครับมื้อนี้ เดี๋ยว แอดมินสิพาพี่น้องนะครับผม ไปเบิ่ง ตัวเลขโชคลาภนะครับ เพราะว่า อยู่นี่ นะครับ ตรงที่ไหว้อยู่ตรงนี้ แอดมิน ไหว้ก็บ่เคยจุดธูปขอนะครับ มื้อนี้แอดมินจุดธูปขอ ได้ตัวเลขโชคลาภนะครับ สามห้าห้านะครับ สามห้าห้าเอากันว่าห้าซะมาคือหกแกอ๋อห้าอยู่นะ ห้าอยู่นะครับ ก็ไหว้ปกติธรรมดาคือไหว้ทุกมื้อแหละครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นพิเศษแน่ นะพอเป็นวันพระ แอดมินก็เลยลอง จุดธูปนะครับ จุดธูปโชคลาภ ขอตัวเลขโชคลาภ กับ ภูมิเจ้าที่พ่อพิฆเนศวร แม่นางกวักนะครับหรือว่าพระพิฆเนศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หิ้งนะครับ เป็นห้าน มีพระพิฆเนศวรหรือว่าพระพิฆเนศ กับแม่น้องกวัก ส่วนข้างในที่แอดมินให้เบิ้งเมื่อตะกี้นี่ก็เป็นห้านพระนะครับ เป็นหิ้งพระ เป็นห้องพระ ด้านนอกนี่ก็จะเป็น ลูก ภายในร้านนะครับ แอดมินก็เลยขอโชคลาภเพิ่นเบิ้งนะครับบ่เคยขอจากเทื่อ ก็สาธุเด้อพ่อพิฆเนศวร แม่นางกวักก็ได้ เจ้าภูมิเจ้าที่ ลูกขอครั้งนี้ ขอให้ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อ ขอให้ ลูกหลานได้เพิ่ง บารมี ให้มีโชคลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภ เพราะว่าก็บ่แม่นว่าสิบ่อยนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ โดนๆสิมาขอเทื่อหนึ่ง ลูกหลานก็สิมาขอเทื่อหนึ่งโดนๆ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี วันพระ วันพระ แอดมินอยากให้พี่น้องโชคดี ก็ลองมาขอโชคนำเพิ่นเบิ่งนะครับ โชคลาภนี่เป็นเรื่องส่วนตัวส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสิมีคือกันหมดทุกคนนะครับ เป็นน้ำดวงเป็นน้ำบุญที่เราเคยสร้างสมมา ที่เราเคยเฮ็ดเคยทำมา พลาบุญกุศลก็สิเชื่อมโยง ให้เรามีโชคลาภ ทำมาค้าขายธุรกิจทุกสิ่งอย่างขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่ามีอุปสรรค ขอให้พี่น้องที่เป็นสายบุญที่เกื้อหนุนกันโชคดีไปนำกันเด้องวดนี้ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ลูกหลานหรือโตผู้ค้าพร้อมทั้งคนที่มองเห็นตัวเลข YouTube เสี่ยงทายดอกนี้จงมีโชคนำกันขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ